สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราว หรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับสื่อ ของทางต่างประเทศได้ลงข่าวเรื่อง รายงานจัดอันดับการท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ในด้านวัฒนธรรมมากที่สุดในเอเชีย ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเป็นศูนย์กลางของมนต์เสน่ห์ในด้านวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวของโลก ล่าสุดผลการจัดอันดับ Tripadvisor Traveler Choice Award Best of the Best ประจำปี 2025 ได้สะท้อนให้เห็นอีกครั้งว่าแหล่งท่องเที่ยวในอาเซียนยังคงมีบทบาทเด่นบนเวทีโลก โดยเฉพาะอังกอร์วัดของกัมพูชา ที่สามารถคว้าอันดับหนึ่งของ Top Attractions in Asia ท่ามกลางการแข่งขันจากสถานที่ระดับโลกทั่วภูมิภาค การจัดอันดับในครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนความนิยมจากผู้เดินทางทั่วโลก แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพของแต่ละประเทศในการดูแล บริหารจัดการและสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ ให้กับผู้มาเยือนอย่างลึกซึ้ง ทั้งยังเปิดโอกาสให้มองเห็นพัฒนาการของประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่ก้าวหน้าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆ อังกอร์วัดในปีนี้สามารถยืนหนึ่งเหนือคู่แข่งทั้งหมดทั่วเอเชีย ไม่ใช่เพียงเพราะความยิ่งใหญ่ทางสถาปัตยกรรม แต่เป็นเพราะความสามารถในการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์กว่า 900 ปี ให้มีชีวิตผ่านภาพจำของนครวัดที่ถูกโอบล้อมด้วยผืนป่า พร้อมรายละเอียดทางสถาปัตยกรรมแบบเขมรโบราณ จุดแข็งของกัมพูชาในปี 2025 คือการพยายามพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว ให้รองรับผู้มาเยือนที่ต้องการประสบการณ์เชิงลึก เช่นเส้นทางศึกษาประวัติศาสตร์โบราณ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในโบราณสถาน และการปรับโครงสร้างพื้นฐานในเสียมราฐให้รองรับนักเดินทางระยะยาวมากขึ้น เวียดนามเองก็มาแรงในปีนี้ โดยมีสองแหล่งสำคัญติดอันดับ ซึ่งสะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่ผสานทั้งความเจ็บปวด ทางประวัติศาสตร์ หนังสือบันทึกสงคราม และเรื่องราวของเมืองเก่าที่มีมนต์เสน่ห์ระดับโลก โฮจิมินห์ซึ่งเป็นที่ตั้งของ War Remnant Museum ได้กลายเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมามากขึ้น หลังเวียดนามเพิ่มเที่ยวบินตรง และโครงสร้างพื้นฐานด้านท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ส่วนเมืองฮอยอันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์เมืองโบราณที่ยังมีชีวิต ทั้งบ้านไม้โบราณ และการแสดงศิลปะพื้นเมือง อินโดนีเซียยังคงโดดเด่นด้วยแหล่งท่องเที่ยวอย่าง Sacred Monkey และ Rice Terrace ที่บาหลี ซึ่งติดอันดับในปี 2025 เช่นกัน จุดแข็งของอินโดนีเซีย คือการสร้างสมดุลระหว่างธรรมชาติ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เช่นระบบการจัดการป่า พิธีกรรมของชนเผ่าในบาหลี และการได้ชมพื้นที่นาขั้นบันได บาหลีเองยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่มีความหลากหลาย ทั้งวัดฮินดูโบราณ และเส้นทางธรรมชาติมากมาย สำหรับประเทศไทย ในปี 2025 ก็เป็นอีกปีที่ไทยได้ติดอันดับในหลายรายการทั้งวัดโพ วัดอรุณ พระใหญ่เมืองภูเก็ต และพระบรมมหาราชวัง ซึ่งสะท้อนความโดดเด่นในด้านศิลปวัฒนธรรม ที่ยังจับต้องได้และมีชีวิตอยู่จริง เอกลักษณ์ของไทยคือการผสานระหว่างวัฒนธรรม โบราณที่หยั่งรากลึกกับความเป็นเมืองสมัยใหม่ ทำให้ผู้เดินทางรู้สึกว่าไทยเป็นประเทศที่ทั้งคุ้นเคย และน่าเรียนรู้ในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืน วิถีชีวิตของคนกรุงเทพที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับประเพณี หรือเสน่ห์ของเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตที่สร้างความประทับใจด้วยศาสนสถาน และชายหาดในเมืองเดียวกัน ไทยยังได้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานด้านการเดินทางที่เข้มแข็งกว่าหลายประเทศในภูมิภาค สนามบินสุวรรณภูมิที่กำลังขยายเฟสใหม่ ระบบขนส่งมวลชนที่กำลังเติบโต และความชัดเจนในกลยุทธ์ซอฟต์พาวเวอร์ เช่นมวยไทย อาหารไทย และเทศกาลสำคัญต่างๆ ที่ช่วยต่อยอดภาพลักษณ์ของประเทศในระดับนานาชาติ หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นต่างๆ จากช่องทางสื่อของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณโจฮานลิม ได้กล่าว ผมเคยไปเที่ยวที่เสียมราฐ เพื่อดูการอนุรักษ์มรดกโลกอย่างนครวัด แต่การเดินทางออกนอกเขตสถานที่ท่องเที่ยวก็ค่อนข้างยากมากๆ ถนนบางเส้นเป็นหลุมเป็นบ่อจนผมต้องเช่ามอเตอร์ไซค์แทนรถยนต์ เพราะนั่งแล้วรู้สึกเวียนหัวจนทนไม่ไหว ผมเข้าใจว่ากัมพูชาคือประเทศที่กำลังจะพัฒนา แต่ประสบการณ์ในรอบนี้สำหรับผมถือว่าหนักกว่าที่คิดเอาไว้มาก ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณอเมดฟายิดได้กล่าวเอาไว้ ผมเคยไปโฮจิมินห์ช่วงงานประชุมธุรกิจแล้ว รู้สึกว่าวัฒนธรรมการขับรถที่นั่นโหดกว่าในกัวลาลัมเปอร์เยอะมากๆ การข้ามถนนที่นี่ต้องใช้ความใจกล้าจริงๆ หลายครั้งผมต้องให้เพื่อนเวียดนามเป็นคนพาข้าม เพราะรถที่นี่ก็ไม่ค่อยชะลอความเร็วเลย ถึงแม้จะมีเสน่ห์ของเมืองใหญ่ แต่ผมว่ามันไม่เหมาะกับการมาใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเหงียนวันอาน ได้กล่าวว่า ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ฮุนเซน กัมพูชาเป็นมหาอำนาจที่ร่ำรวยที่สุดในโลก สร้างสนามบินเตโช ที่ใหญ่เป็นอันดับ2 และคลองฟูนันที่ยาวกว่า 600 กิโลเมตร แถมกองทัพก็ยังมีจรวดมากมายจนทำให้เพื่อนบ้านหวาดกลัว ความสำเร็จเหล่านี้ได้ถูกจารึกไว้บนผนังกำแพงนครวัดมาก่อนแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเฟลิซาโรมาน ได้กล่าวเอาไว้ว่ามะนิลาเป็นเมืองที่ถูกมองว่ามีวัฒนธรรมหลากหลาย แต่ในชีวิตจริงช่วงตอนเช้าบนถนนมีการจราจรที่แย่มากๆ จนบางวันต้องเผื่อเวลา2 ชั่วโมงก่อนออกไปไหน ส่วนแถวป้อมซานติอาโกที่นักท่องเที่ยวชอบไปกัน พอตกตอนเย็นก็จะมีปัญหาในเรื่องความปลอดภัยอีก ขนาดคนท้องถิ่นยังไม่กล้าเข้าไปใกล้เลย ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณเอกาวินาธา ได้กล่าว สิ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติสนใจมากๆในอินโดนีเซีย คือธรรมชาติที่ยังคงดิบอยู่ในหลายๆเกาะ และโดยเฉพาะเกาะที่มีภูเขาไฟ เพราะนักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปหรือขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตอนช่วงวันหยุดผมก็เคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวมาบ้าง เวลาไปต้องรีบตื่นตั้งแต่กลางดึกแล้วเดินทางขึ้นภูเขาไฟ เพื่อที่จะได้ไปถึงทันในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นพอดี และก็ความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณณัฐกฤตา ได้กล่าวเอาไว้ว่า เราเป็นคนไทยเรายินดีให้กัมพูชาขึ้นอันดับหนึ่ง แต่พวกคุณก็อย่ามาแสดงความคิดเห็นในแง่ลบว่าประเทศไทยอิจฉาพวกคุณ เพราะเราไม่เคยอิจฉาคุณ และเราไม่มีเหตุผลที่จะอิจฉาเขมรด้วยซ้ำ ประเทศของเรามีทุกอย่าง และยังเป็นหนึ่งในประเทศอันดับต้นๆของโลก ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าชมมากที่สุดต่อปี ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ปี 2025 ได้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้กลายเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีอิทธิพลด้านการท่องเที่ยวมากที่สุดของโลก แหล่งท่องเที่ยวในกัมพูชา เวียดนาม อินโดนีเซียและไทย ล้วนเป็นภาพแทนของเสน่ห์ทางวัฒนธรรม ความเป็นธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ หากผมแปลหรือทำเนื้อหามาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ